สัตว์เผือกหรือขาวทั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นยุคใด ผู้พบเห็นมักให้ความสนใจเป็นพิเศษ อย่างสมัยโบราณ ก็มีช้างเผือก ที่ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญคู่บารมีพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้เหตุผลอาจเกิดจากความหายากของสัตว์เผือก ซึ่งถ้าเป็นไปตามหลักพันธุกรรมแล้ว อาการเผือกถือเป็นยีนด้อย ซึ่งมีโอกาสเกิดได้น้อยมาก และเช่นเดียวกัน ในยุคปัจจุบัน สัตว์เผือกยังคงเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจของผู้คนอยู่เหมือนเดิม เก้งเผือกตัวนี้มีชื่อว่าเพชร ทางสวนสัตว์ดุสิตได้รับเพชรมาจากประชาชนที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2545 และจากการตรวจสอบข้อมูลประชากรเก้งธรรมดาทั่วโลก ไม่พบว่ามีที่ใดมีเก้งเผือกลักษณะนี้เลย จึงถือได้ว่าเก้งเผือกตัวนี้เป็นเก้งเผือกตัวเดียวในโลก และทางองค์การสวนสัตว์ได้นำเก้งเผือกขึ้นทูลเกล้าถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระราชินีได้พระราชทานให้ทางองค์การสวนสัตว์เป็นผู้ดูแลเก้งเผือกตัวนี้ ทางสวนสัตว์ดุสิตได้นำเก้งเผือกมาเลี้ยงไว้ที่สวนแสดงกวางและสัตว์สงวนของสวนสัตว์ โดยให้อยู่กับเก้งธรรมดาเพศเมียอีก 4 ตัว และได้ผสมพันธุ์กันจนมีลูกที่เกิดจากเพชรรวม 8 ตัวจนกระทั่งเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2550 ได้คลอดลูกออกมาเป็นเพศผู้เป็นตัวแรก ชื่อพุทธ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่สวนสัตว์ดุสิตได้ขยายพันธุ์เก้งเผือกพระราชทาน เป็นแห่งเดียวในโลก ซึ่งยังไม่มีประเทศใดมีเก้งเผือกอย่างประเทศไทย จากนั้น ในวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2551 แม่เก้งธรรมดาเบอร์ 63 คลอดเก้งเผือกเพศผู้อีกหนึ่งตัว โดยเกิดจากการผสมพันธุ์ของพ่อเก้งเผือกพระราชทานชื่อเพชร และลูกเก้งเผือกเพศผู้ เมื่อคลอดออกมาก็มีสุขภาพแข็งแรง ซึ่งนับเป็นลูกเก้งเผือกตัวที่สอง ที่เกิดในสวนสัตว์ดุสิต และนับเป็นเก้งเผือกตัวที่3ของโลก สำหรับความแตกต่างระหว่างเก้งเผือกกับเก้งธรรมดา คือขนตามลำตัวของเก้งเผือก จะเป็นสีขาวปลอดทั้งตัว ตาสีแดง จมูกสีชมพู มีต่อมน้ำตาขนาดใหญ่ และแอ่งน้ำตาลึก มีเขาขนาดเล็กและสั้น ยาวประมาณ 15 เซนติเมตร และมีแขนงสั้นๆ แตกออกข้างละ2กิ่ง มีเขี้ยวยาว ยื่นออกมานอกริมฝีปาก เนื่องจากเก้งเผือกถือเป็นพันธุกรรมใหม่ของโลก ถ้าสามารถเพาะพันธุ์เก้งเผือกจนได้หลายๆตัว อาจจะส่งไปตามสวนสัตว์ต่างประเทศ เหมือนกับที่อินเดียประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์เสือเผือก จนกลายเป็นที่แพร่หลายไปทั่วโลก